มีความสุขจังเนี่ย อยากเอ้ย อยากให้ใครเขาเป็นเจ้าชีวิตเธอ นะคนดี เพราะเราเกิดมาในโลกเสรี อยากให้ใครเขาเป็นเจ้าชีวิตเธอ นะคนดี มองดาวบนฟ้ามันก็เป็นแต่แค่ฝัน ทุกวันไม่มีที่ ใจเอ้ยใจของมนุษย์ จะยึดจนและฝัน ยาว จึงอยากกูร้องเป็นท่วงทำนองของชีวิต ถึงอดีตบางครั้งยังปวดร้าว แม้บทเพลงที่เคยร้องนำทุกคำเช้า ชีวิตเราหรือใครเขาเป็นเจ้าขอ
ก่อนจากไป แมปได้
ง เมื่อเธอคนดีแต่คนจ้างฝัน
อย่าให้มันต้องกลายเป็นฝันร้าย
อย่าให้มันต้องกลายเป็นฝัน ลา ย มองฟ้าคืนนี้ยังมีดวงดาวมีเปล่าพราย อยากรู้ใครคือเจ้าของเธอ
นี่ได้แล้วนี่ คิดค้นถ่ายการถ่ายแบบใหม่นี้
ชาดา
เพื่อนตามไว้
ดา ดา
มันก็คล้ายๆมืออะไรแต่ว่าวันนี้
ดาดา
มือได้นี่แต่ว่าขึ้นลงไม่ได้ ชาดาดาดา ดาดา
ชาดาดา
ดา ดา ดา
ชาดา
ดาดา
ดา จึงอยากกูร้อง
กูร้องเป็นช่วงทำนองของชีวิต
ถึงอดีตบางครั้งยังปวดร้าว แม้บทเพลงที่เคยร้องนำทุกคำเช้า ชีวิตเราหรือใครเขาเป็นเจ้าของ เมื่อเธอคนนี้แก่คนจังฝัน ฝัน อย่าให้มันต้องกลายเป็นฝัน ล ท้องฟ้าคืนนี้ยังมีดวงดาวมีเปล่าปลาย อยากรู้ รู้ใครเป็นเจ้าของเธอ
เก็บคลิปบอบบี้ไว้กูไว้ตัดตอนกูสี่สิบสี่มาเลยนะ
ให
เก็บ้ไว้ทำนั่งเต็มเร็ว
ใครเขาเป็นเจ้าชีวิตเธอ
ให้เรียนทำไม มึงอร่อยไหม
นะคนด
ได้
ี
แต่จะช่วยเขียนบทเดี๋ยว
เราเกิดมาในโลก เสรี อย่าให้ใครเขาเป็นเจ้าชีวิตเธอ นะคน ดี แบบมั่วๆนะครับ